ครับเพียงเท่านี้นะครับก็จะได้ แสงแดดนะครับเพิ่มให้กับกล้วยอีกปริมาณหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆตัดซอยไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ครับไม่ควรมีน้ำท่วมขังนะครับสังเกตดูนะครับเราเติมดินไว้ให้น้ำสโลปออกหมดอันนี้เอากิ่งเดียวพอเอานี้ทิ้งไป ตุ๊บ ครับถ้าเราไว้กิ่งเดียวแต่ที่แรกนะครับอันนี้ก็จะอ้วนกว่าสวัสดีครับผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับวันนี้ก็พามาชมทุเรียนนะครับที่ ปลูกแล้ว โตแล้วนะครับเคยได้รับประโยชน์จากต้นกล้วยนะครับวันนี้กล้วยได้ใหญ่โตเกินไป แล้วก็ต้นทุเรียนโตแล้วนะครับไม่ต้องการกล้วยในการเป็นพี่เลี้ยงอีกแล้วนะครับเราจะทำอย่างไรกับกล้วยนะครับส่วนใบกล้วยที่เราเอาลงมานะครับเราก็สามารถเอามา ปิดคุมชายด้านทรงพุ่มปลายใบนะครับให้กับต้นทุเรียนได้นะครับ หลังจากที่คุมไว้ประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะครับ เขาก็จะย่อยสลายไปเป็นอินทรีย์วัตถุ ให้กับจุลินทรีย์ต่างๆไป เจริญเติบโตไปเป็นปุ๋ยให้กับต้นทุเรียนอีกครั้งนะครับผมตรงนี้นะครับก็ต้นกล้วยได้ใหญ่โตเกินไปแล้วนะครับเราก็สามารถ ถ้าเราจะใช้ประโยชน์จากกล้วยอยู่นะครับแล้วก็ไม่ให้เป็น คุกคาม แสงหรือ เป็นเขาเรียกอะไร คุม เป็นร่มเงาของทุเรียนมากเกินไปนะครับก็ให้เราซอยกิ่งซอยก้านกล้วยออกแบบนี้เลยนะครับแล้วเราค่อยนำใบกล้วยไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นนะครับ ส่วนถ้าใครไม่ได้ใช้ประโยชน์จากกล้วย หรือว่าจัดการได้ ก็ตัดต้นกล้วยทิ้งได้เลยนะครับ ผมยังต้องการ ใบกล้วยไป ปกคลุมต้นไม้ที่เราส่งขายนะครับก็ขอใช้วิธีการตัดแต่งเพื่อ ให้มีกล้วยไว้ใช้ก่อนนะครับแต่การเหลือกล้วยไว้จะต้องไม่กระทบกระเทือนต่อการเจริญเติบโตของทุเรียนนะครับ ครับเพียงเท่านี้นะครับก็จะได้ แสงแดดนะครับเพิ่มให้กับกล้วยอีกปริมาณหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆตัดซอยไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวสุดท้ายกล้วยก็จะเหลือใบน้อยลงน้อยลง ก็จะไม่เกิดผลเสียกับทุเรียนนะครับ และเราก็ยังมีใบกล้วยไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นด้วยครับ อันนี้ก็เป็นการปลูกในวงซีเมนต์นะครับ อันนี้เป็นวงแปดสิบเซนใส่ปุ๋ยนะก็ใส่อยู่เดือนละครั้งหรือเดือนครึ่งครั้งหนึ่งนะครับจะใส่ทั้งข้างในประมาณสองกรัมแล้วก็ข้างนอกประมาณสามกำมือต่อหนึ่งครั้งนะครับตรงนี้ก็ที่สังเกตดูนะครับ หลังจากที่แตกใบอ่อนนะครับและฝนตกติดต่อกันหลายวัน สิ่งที่ได้รับ ผลกระทบ จาก ใบทุเรียนนะครับก็มีแมลงต่างๆมีหนอนกินนะครับ มีแมลงปีกแข็งครับมีเพี้ยครับ เพี้ยจักจั่นไม่เห็นนะครับอันนี้ มี ส่วนมากจะเป็นแมลงปีกแข็งกับหนอนนะครับ เพี้ยไฟก็น้อยครับ ยังไม่ค่อยมีนะครับ ไรแดงไม่มีนะครับ ครับ ช่วงฝนนะครับ เราใส่ปุ๋ย แต่งกิ่งนะครับ จะทำให้กิ่งอ้วนแบบนี้นะครับ แล้วก็มีแขนงในเกิดขึ้นนะครับ ทุเรียนสาวนะครับ สามารถตัดแต่งแขนงในออกได้ตลอดนะครับ เพราะว่าเอาไว้ก็เป็นอาหารของ แมลงเป็นที่สะสมโรคนะครับ ทั้งยัง ดูดกินปุ๋ยนะครับ นี่แต่งออกเลยครับ พอเราแต่งตรงนี้ออกนะครับ กิ่งก้านทุเรียนนะครับ ก็ไปเจริญเติบโตด้านยอดนะครับ ลำต้นตรงนี้ก็อ้วนขึ้นนะครับ ครับกิ่งที่แตกด้านในตามลำต้นเนี่ยเขาเรียกกิ่งน้ำค้าง ครับกิ่งพวกนี้ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับ ในการ เอาไว้นะครับ ตรงนี้ครับไม่ควรมีน้ำท่วมขังนะครับ สังเกตดูนะครับ เราเติมดินไว้ให้น้ำสโลปออกหมดครับ ก็ปัญหาโรครากเน่าโคนเน่าก็จะไม่มารบกวนนะครับ รวมทั้งถ้าใคร มีไตรโคเดอร์มานะครับ ก็สามารถใช้ไตรโคเดอร์มาหว่านนะครับ ได้ทุกสิบวันเลยนะครับ อาจจะสองช้อนสามช้อนต่อต้นนะครับ แล้วก็มีพวกใบไม้มีพวกหญ้าแห้ง หญ้าชื้นหญ้าเขียวปกคลุมนะครับ จะทำให้เขา เป็นประโยชน์กับต้นทุเรียนได้มากขึ้นครับ หลังจากต้นนี้นะครับที่เราปลูกมานะครับ ฟอร์มเขาค่อนข้างแน่นนะครับ กอดกันนะครับ เราก็ได้ทำการตัดยอดนะครับ แล้วหลังจากการตัดยอดเป็นยังไงนะครับนี่ครับนี่เราตัดยอดตัวนี้นะครับ เราก็จะได้กิ่งนี้ออกมาข้างนอกนะครับ ซึ่งจะทำให้ กิ่งไม่เบียดกันนะครับ ได้รับแสงอย่างเต็มที่ครับ นี่ครับ อันนี้สองกิ่ง อันนี้เยอะไปนะครับ อันนี้เอากิ่งเดียวพอเอานี้ทิ้งไป ตุ๊บ ครับ ถ้าเราไว้กิ่งเดียวแต่ที่แรกนะครับ อันนี้ก็จะอ้วนกว่าไปนานแล้ว อันนี้ถูกกิ่งนี้แย่งอาหารนะครับ ครับใบทุเรียนนะครับที่ดีนะครับที่ไม่ได้เป็นโรคนะครับ เราสามารถเอาปกคลุมบริเวณชายทรงพุ่ม โดยเฉพาะด้านที่แดดร้อนจัดนะครับ จะส่งเสริมให้ทุเรียนมีการเติบโตที่เร็วขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นทุเรียนที่หลังร้านของเรานะครับ ปลูกจากดินท้องนานะครับ ดินถมสูงขึ้นมาประมาณสองเมตร แล้วก็ใช้ ดิน ยกโคกนะครับ กว้างประมาณสี่เมตรนะครับ อันนี้ก็ปลูกมาได้สองปีกว่านะครับ ครับการตัดแต่งกิ่งนะครับ ให้แสงเข้าอย่างทั่วถึงนะครับ ก็จะเป็นการช่วยลดโรคและแมลงนะครับ
ช่วงนี้ฝนยังตกอยู่ก็แต่งได้เลยใช่ไหมคะพี่ณัฐ
ครับแต่งได้ครับถ้ามันรกแล้วเราก็ใช้ยาแมลงยาเชื้อรานะครับฉีดพ่นทับหลังจากการตัดแต่งครับ
มีบางท่านถามว่ายาเชื้อรานี่ใช้ตัวไหนบ้างคะพี่ณัฐ
โอ้ใช้ได้หลายตัวเลยครับถ้าเป็นพื้นฐานทั่วไปนะครับคุมก็เป็นเฮกซาโคนาโซลครับเบนดาซิมนะครับแต่ถ้าโรคมันรุนแรงกว่านั้นก็เพิ่มยาเป็นพวกไดฟิโคนาโซลได้นะครับ บวกโพพิโคนาโซลบวกออกซิสโตบินอะไรประมาณนี้หรือจะเป็นไดเมโทมอฟอะไรเงี้ยอันนั้นคือโรคมันรุนแรงเกินแล้วส่วนทุเรียนที่แข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับไม่ต้องไปถึงยาพวกนั้นก็อยู่ได้ครับ ต้นนี้ก็เป็นต้นเสริมรากนะครับ ถ้าเป็นดินสวนนะครับจะโตไวกว่านี้มากน่าจะใหญ่กว่านี้อีกเท่าตัวนะครับอันนี้เป็นดินถมครับ อันนี้กิ่งด้านบนนะครับไม่เคยขึ้นได้ไปถึงสักทีไม่ได้ไปเอาบันไดมาแต่งทีครับ ข้างบนนี้เบียดแน่นเลยอันนี้ก็จะทำให้ เรียกว่าเจ้าของดูแลไม่ดีว่างั้นเถอะ
ด้านบนนี่คือชันแล้วก็กิ่งเยอะเกินไปใช่ไหมคะ
ใช่กิ่งเยอะเกินไปครับต้องซอยออกครับการมาซอยช้าเนี่ย จะทำให้เสียเวลานะครับเสียเวลาของขนาดกิ่งถ้าเราซอยนานแล้วกิ่งต้นอะไรก็จะอ้วนขึ้นนะครับแต่ว่าของเรามันทำไม่ทันจริงๆ ก็ต้องยอมไปครับผมที่ของเรานะครับเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยครับเป็นแย่ๆนี่นะครับน้ำครับแต่ว่าเราก็ถมมาปลูกแบบนี้ครับให้กว้างครับก็สามารถปลูกทุเรียนกินลูกได้ครับผม พื้นที่เรารู้ว่าเราดินเหนียวนะครับดินถมนะครับเราก็ซ้อร่องแบบนี้นะครับให้น้ำตกลงไปที่นี่แล้วก็ไหลระบายออกไปเพื่อเป็นการลดความชื้นที่จะเข้าไปสู่ต้นนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับปลูกพร้อมกันนะครับวันเดียวกันเลย ครับ หลายๆท่านถามว่าแต่งตอนไหนแต่งยังไงก็ แต่งได้ตลอดนะครับถ้าแบบว่ามันรกครับ แต่การแต่งบ่อยๆก็ทำให้เราเสีย ค่าแรงนะครับ ถ้าเราต้องไปจ้างเขานะครับ แต่เราถ้าถ้าเราทำเองได้ครับ สามารถแต่งได้ตลอดนะครับ ถ้าดูแล้วมันไม่เป็นประโยชน์แล้วเราก็รักษาแผลของต้นทุเรียนเราไป อันนี้ใกล้กล้วยเห็นไหมครับกล้วยบัง ฝั่งนี้จะไม่ค่อยมียอดแตกออกมาฝั่งนี้ครับผม นี่ครับ โคนต้นบางคนบอกว่าเนี่ยผมฉีดยาฆ่าหญ้าชิดโคนเลยครับนี่ ก็ตัดหญ้าด้านนอกหลังจากที่ฉีดยาไปแล้วมันตายไม่ดีนะ โดนฝนนิดเดียวมันก็เขียวก็ไม่ค่อยตาย ครับ กิ่งก้านที่เราแต่งออกนะครับ ที่มันชูชันนะครับกอดกันเราก็ ตัดออกครับ อันนี้ก็เป็นรอบประมาณสัก เจ็ดเดือนแปดเดือนนะครับที่เข้ามาแต่งกิ่งซ้ำ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ปล่อยจนลืมครับ เรียกว่าไม่ได้มาถ่ายคลิปก็ไม่ได้มาดูแลมันเลยครับ ครับถ้าใครเสียดายกิ่งกิ่งมันพอโน้มได้อยากจะใช้เชือกโน้มออกอย่างนี้ แต่ต้องโน้มนานนะครับโน้มกันเป็นว่ากันเป็นห้าเดือนสิบเดือนไปเลยนะครับ อันนี้ก็คือตัวด้านบนนะครับที่ตอนนั้นเขาเป็นยอดคู่นะครับเราก็ตัดทิ้งเข้าไปหนึ่งอันนะครับเขาก็จะเกิดขึ้นใหม่เป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ ก็จะเหลือยอดเดียวอันนี้ก็จะได้แห้งเหี่ยวไปครับ ครับตัวด้านบนยังต้องได้รับการแต่งอีกนะครับเบียดกันขึ้น ตัวนี้ก็มาขึ้นแข็งอาจจะต้องตัดตัวนี้ทิ้งอีกหนึ่งรอบนะครับยอดตัดได้นะครับตัดแล้วก็ใช้ปูนแดงแต้มปูนแดงทาไว้นะครับเพื่อเป็นการ รักษาแผลครับผมกิ่งใบที่เราตัดลงมานะครับถ้าเป็นหน้าฝนนะครับเราควรเอาออกมาไว้ด้านนอกนะครับชายนอกแบบนี้บริเวณภายในนะครับควรโปร่งนะครับแดดส่องถึงนะครับจะทำให้ทุเรียนสุขภาพดีนะครับผม ยาลายาแมลงยาเพี้ยต่างๆนะครับควรฉีดให้สม่ำเสมอแล้วก็ให้ทันท่วงทีนะครับถึงจะทำให้ต้นไม้ แข็งแรงสวยงามนะครับผม ครับท่านใดสนใจ ต่างๆที่จะมาดูมาชมก็โทรมาได้นะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม แปด ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะครับแล้วก็ศูนย์ แปด หก สาม แปด สาม สาม ศูนย์ หก หนึ่งครับผมอันนี้ก็คือร่องน้ำของผมครับมีน้ำอยู่ครับไหลตกมาแล้วก็ไหลทิ้งลงไปนะครับก็ทำให้ทุเรียนรากไม่แฉะไม่เน่าครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณพี่ณัฐมากๆค่ะ